ผิดด้านเอ้ยถูกด้านเหรอวะเออถูกด้าน เออใส่ไป
เตรียมตัวประกวดเหรอลูก
ลูกไม่ได้ใส่ด้วยใส่ให้แล้วกัน
เออ
ยายเอามาพอดีเลย
เออ
แม่เนี่ยนก นก แม่
ค่ะ นี่ อ่ะคุณแม่ หลานสาว หลานสาวอารมณ์ดี เหรอลูก หลานอารมณ์ดีเหรอลูกเหรอคะโอ้โห ใส่เสื้อสวยด้วย นี่
สวัสดีนะเกดสวัสดีป้าเกดยัง สวัสดีป้าเกดยังสวัสดีคุณยายด้วยสวัสดีคุณยายด้วยสวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
เขาได้ผิวแบบเกดเนาะผิวขาวเนาะโอ้โหลูกแม่ ลูกแม่ น้องน้องทันใสเทนนี่น่ารักไหม น้องทันใสน่ารักไหมคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและกองเชียร์ทุกท่านค่ะ สวัสดี
ครับ น้องเนี่ยในอายุช่วงนี้นะครับ เอ่อสิ่งที่น้องทำได้ดีที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็คุณแม่เนี่ยคิดว่าคุณแม่มีแนวทางที่จะพัฒนาลูก ในวัยนี้อย่างไรครับ
ค่ะสิ่งที่น้องทำได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือร่าเริงแล้วก็สุขภาพแข็งแรงสมวัยนะคะ ก็คือเราไม่ได้บังคับลูกว่าอุ๊ยลูกเราเท่ากับเด็กคนอื่นจะต้อง